สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ขนมดอกลำดวนหรือขนมกลีบลำดวนนะครับ หลายคนเคยทานแล้วครับ ก็เค็มๆมันๆอร่อยดีนะฮะ มาดูกันว่าของจริงนะครับ ดอกลำดวนหน้าตาเป็นยังไง ต้องไปที่ศรีสะเกษครับ เป็น ที่มีตำนานของดอกลำดวนมา ยาวนานนะครับ จนเป็นมีลายประดับอยู่ใน การแกะสลักหินปราสาท ของโบราณต่างๆด้วยนะครับ มาดูกันครับนะฮะดอกลำดวนจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวไปดูของจริงครับ
เขาทำ อันนู้นเขาทำไว้เป็นรูปจำลองเป็นน้ำพุครับ อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ มาเทศกาล ดอกลำดวนบานนะครับ หลายคนคงไม่รู้ว่าดอกลำดวนหน้าตาเป็นยังไงอย่างนี้ครับนี่ครับ ดอกลำดวน แล้วเขาก็ร้อยเป็นมาลัยครับ ร้อยทีละอันครับ นี่ครับมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะฮะ จะบานช่วงมีนาเมษาครับ
ใช่ครับคล้องแขนสองรอบแล้วก็ผูก อ่า ผูกหลวมๆก็
ธรรมชาติ สีที่เขาเหลืองมาก หรือว่าเป็นเป็นดอกไม้ป่า เออ เราซิก็แปลกดีนะ
โอ้โหนี่ร้อย นี่กำลังร้อยครับโอ้โหเชี่ยวชาญมาก อ๋อเอาไปคล้องปีกมันนะเนาะ
จ้า
คล้องปีกมันมันก็จะอยู่เองโดยธรรมชาติ
ก็จะล็อกไว้ค่ะ
ครับ
อ่ะ
นี่ครับ
อันนี้ไปใส่แจกันค่ะ ส่วนอันนั้น อันนี้จะเป็นร้อย ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนี้จะอยู่ได้นานมันจะไม่ร่วงจากเชือกค่ะ แต่ถ้าอย่างนี้จะ ถ้าร่วงก็คือจะเหลือแต่
มา สีขาวนี่ดอกอย่างครับมะลิบอกอ๋อมีมะลิด้วยครับ
ค่ะมะลิจ้า อ่า
นี่ครับ ลำดวนครับ
เดินคุณนายสวย